มาวิ่งไหม วิ่งมาแล้ว กิจกรรมนี้ไอ้นี่ คือกิจกรรมที่ผมเคยแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ที่ว่าถ้าเราเติมซื้อนี้ไปเราจะได้ออนของครบตามที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเลยนะ วันนี้เรามี ต้องน่าจะต้องซื้อด้วย เอ็ม ซี มั้งของเรา ใช่ นี่ไงผมได้ทำการซื้อมาแล้วนะ เห็นไหม แล้วของรางวัลมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็รับได้เลย เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือของจาก กิจกรรมที่คือรางวัลที่ฟรีนะ เติมแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ส่วนรายละเอียดนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ไอ ข้างบนไว้ให้นะ แล้วไปลองดูเอานะครับ นี่นะเห็นไหม ได้ของฟรีมานี่เอา นี่เราต้องเก็บไว้เก็บอะไรนี่เดี๋ยวไปดูจากคลิปที่ผมเคยสอนเมื่อคลิปที่แล้วนะ ไปไปดูอีกกิจกรรมที่เราจะไอ้นี่กันเลยนะ นี่ปิดไปก่อนกิจกรรมนี้ นี่เป็นกิจกรรมนี้นะ อันนี้คือ เอ็ม ซี ของผมนั่น คือตอนแรกที่ผมแลกพลาดด้วยแล้ว แล้วผมเลยแลกใหม่ไง มันเลยนี่เยอะขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ออกนี่ นี่อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำการแลกเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะ จะได้อยู่ประมาณเนี้ย ถ้าพวกงบเยอะๆเขาก็จะเติมเยอะหน่อย นี่เรามีงบน้อยไง เราก็เนี่ยสำหรับสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยก็จะประมาณผมเนี่ย เราก็จะทำการแลกเลยนะ เราถึงเลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องอันนี้ดิ นี่ อ่า เหลืออันนี้อีกว่ะอันนี้อีกหนึ่ง ไป นี่ เป็นสายสายสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยก็จะแบบผมเนี่ย เราไม่ได้นี่อันนี้รับรางวัลนี้ก่อนเรา นี่ แล้วก็ นี่นะ เราจะมาเล่นกิจกรรมกัน ผมว่านะ ผมว่าเนี่ยเอาไอ้อย่างนี้ถ้าเปิดไปเรามีแค่เรามีน้อยเปิดอย่างนี้ไปไม่น่าคุ้มนะ อันนี้มันดีกว่าหน่อยก็จริงอ่ะ เนี่ยแต่เปิดอย่างเงี้ยน่าจะคุ้มกว่านะ เปิดได้นี่เยอะไง ได้เนี่ยรางวัลตั๋วเนี่ย เราไปลุ้น เราจะมาถึงสองอันแรกก่อนนะ ดูได้เลย โอ้โห มาถึงก็เรียบร้อย โอ้โห ไป เราจะลุยทีละสิบเลยนะ ไปเร็วๆเลย โอ้โห ตั๋วไม่มาว่ะ มีแววเกลือนะผมว่า โอ้โห ตั๋วก็ยังไม่มา เงินก็ไม่มา ไปจริง โอ้โห มันยังไม่มาอีกอะ โอ้โห ผมว่าเกลือละจังหวะเนี้ย อือหือ ชัดเลยเนี่ย อือหือ มาอันท้าย แม่งล็อกแน่ๆ มามาดูว่าเราจะได้อะไรนะ แต่ว่ามีอันไหนดีสุดวะเนี่ย มันก็ต้อง ที วาย นะ มันต้อง ที วาย ห้าร้อย เอา เอามาสักร้อย เอา เอาสักห้าร้อย เอ็ม ก็ได้ อ่ะจริง ร้อย เอ็ม ก็โอเค เอาจริง โอ้โห เรียบร้อย เน่าเฟะ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันต้องรอดูด้านในกิจกรรมอ่ะ เอ้ย ด้านในเดี๋ยวรอผมไปเปิดก่อน เดี๋ยวจะตัดคลิปไปในช่วงที่ว่าเปิดการ์ดเลยนะ แล้วมาดูกันว่า ผมเติมไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ สามร้อยบาท อืม ประมาณนั้น ประมาณสามร้อย ใช่ สามร้อยได้หก ได้นี้คูณสองมา ถ้าเติมถูก เพื่อนๆเติมถูกนะ สามร้อยแล้วได้คูณสองมาพอดีหก โอเคเนี่ย ประมาณนั้น ไปตัดไปที่ช่วงเปิดการ์ดเลยดีกว่านะ ครับ มาอยู่ในช่วงนี่รับของรางวัลก่อนนะ เนี่ยของรางวัลก็ได้ประมาณเนี้ย เดี๋ยว ดู แต่วันนี้เงินมีประมาณ ห้าพัน เอ็ม นะ ตีไป ห้าพัน เอ็ม มาเงินเงินเงินก็จะจะได้ประมาณนี้นะ น้อย เงินผมบอกเลยว่าน้อย น้อยมาก เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กี่ เอ็ม กัน เงินนี่แบบ โอ้ยนี่ร้อย เอ็ม มาเฉย โอ้โห มาไงวะน่ะ อืมเหมือนดวงเราจะมาแล้วว่ะ หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า ไล่การ์ดอ่อนๆไปก่อน การ์ดพวกเก้าสิบอะไรเงี้ย จะไปเปิดมันเลย ไก่นี่ นี่ยี่สิบสามใบ ประเดิมไปสามใบแรกก่อนนะ เดินข้ามไปเลยประมาณนี้ อือหือ อือหือไป มาทีละสิบเลยนะ วิ่งไหม วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วตัวอะไรนี่ แอล บี โอ้ยอาราบา โหร้อยสิบห้า สิบห้า เอ็ม ไปโอ้โห ต่อไป วิ่งมาแล้วโอ้ บี โอ อี มาเลย ไม่ต้องหวังอะไรมากอันนี้ โอ้โห คันจิ อย่างน่าหก potential ตรงนี้ ปาต่อไป นี้ดีกว่า ประเดิมไปห้าใบแรกก่อน อืมวีเอล่า เดินนะไปเลย ลุ้นเผื่อได้ตัวดีๆนะ โอ้เดินอีกแล้ว อือหือเดินมาอีกแล้ว วิ่งมาแล้ว แขนยาวมาเลย ใครวะ ซี บี โอ้โห บาซ่า ไปเชียสิ สองเล่ปะเนี่ย วิ่งมา วี ที อาร์ ใครวะ โอ้โห ยาน ไม่บวกสี่มาเลยวะ เนี่ยแบบคุณโย่อย่างงี้ ไป วิ่งมา ใครวะ เฮ้ย ไม่น่าใช่เชฟละ โอ้เจเชโก้ เชโก้ เชโก้ ไป เฮ้ยเดี๋ยวเราลองอันนี้หน่อยดิ น่าจะ ไม่มีทางโผล่ตำนงตำนาน เดินมาเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไปการ์ดไหนดีวะ นี่มาลองดูนี้บ้าง สองใบเก้าสิบสี่ จะได้ตัวอะไรดูเลทมัน ดูเลทมันนี่วิ่งมา เซ่แน่ ใครวะ มานี่ปะเนี่ยมานี่เฮ้ยได้อยู่ อีกใบอีกใบขอขอร้อยหนึ่งขึ้นนี่แหละ โอ้เดินมาเลยจบดิ คนละขั้วเลย มามาที่อันนี้บ้างเก้าสิบสอง อันนี้เราไปทีละใบไหม อันนี้ใบใบหนึ่งก่อน วิ่งมาแล้ว โอ้โห ร้อยสามได้อยู่ เอ้ยนี้ต้องทีละใบเหมือนการ์ดมันจะดี ไป เอาแล้ววิ่งมาอีกใบบวกห้ามา โซเลสป่ะเนี่ยบวกห้าไหม ไม่ใช่โซเลสโอ้โห นึกว่าโซเลส เอาประตูมาเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ใครเนี่ยเกป้า ห้ามาบวกห้า แอล เอช ใครวะ โอ้โหซิมวา สองใบท้ายสองใบแม่งเลย วิ่งมา ใครเนี่ย หนวดมาเลย โอ้ใครวะ นี่เดี๋ยว เก้าสิบสองอ่านี่นี่ อันเนี้ยบวกหกบวกหก เอ็ม ซี มานี่ stat ร้อยร้อยขึ้นนี่คือจบคือคุ้ม ไม่งั้นเจ๊งผมบอกเลย อืมเดินมาจบแล้ว โอ้โหเวลอน มาเพื่อ โอ้ดูหัวอย่างน่าตบ วิ่งมาบวกหกมา ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ต้องบวกหกแล้ว บวกห้าโอ้โหตัวนี้แย่ โอ้โห ร้อยแล้วกิจกรรมนี้ ผมว่าน่าจะเจ๊งจัดมาใบนี้ใบสุดท้าย ใบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรลุ้นนะดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหค่อนข้างจะเจ๊งนะครับ โอ้โหเดินมาเลย เรียบร้อย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วการ์ด ว่าอันนี้ อันนี้จะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เช่าวันหลัง ไว้ค่อยเช่าไว้จะเล่นแล้วค่อยเปิดแล้วกัน มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ว่า เนี่ยได้มาอยู่ประมาณเนี้ย ค่อนข้างเจ๊งนะอันนี้มันอยู่ที่ดวงคนนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าดวงผมคงไม่ดีด้วยมั้งเนี่ยวันเนี้ย ไม่เป็นไร ตามนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการทดลองให้ดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำคลิปอะไรกันต่อนะ